วันนี้เราจะมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์พระราชวังเดิมกันนะคะ
เราเข้ามาในพระราชวังเดิมแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปพิพิธภัณฑ์ของพระเจ้าตากสินใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งจะเปิดแค่ช่วงเดือนธันวาคมของทุกๆปีปลายเดือนด้วยนะคะ
ปลายเดือนครับ
เพราะว่าวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเป็นวันสถาปนาพระเจ้าตากสินนะคะ ก็เลยจะเปิดในช่วงปลายปลายปีเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นปีละครั้งนะคะ ต้องมาให้ได้ค่ะ ที่เหมือนอันนี้คือเป็นพระราชวังเดิมที่ประชาชนทั่วไปก็ไม่ค่อยมีสิทธิ์เข้าใช่ไหมคะ
อือฮึ
อ่าโอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง บรรยากาศข้างในนะคะ ก็มีคนเข้ามานะคะ คิดว่าน่าจะเป็นคนที่เขาเข้ามาสักการะทุกปีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งทางซ้ายมือนี้นะคะ จะเห็นอ่าอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินอยู่นะคะ
ถามเขาให้หน่อย
ข้างหน้าที่เห็นนี้นะคะ คือวัดอรุณค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาที่จอดรถกันนะคะ ข้างในก็มีที่จอดรถพอสมควรค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาถึงป้อมวิชัยประสิทธิ์ค่ะ ซึ่งป้อมนี้เป็นป้อมที่สำคัญนะคะ ที่คาดว่าสร้างขึ้นในสมัยพระนารายณ์นะคะ เพื่อปกป้องปากน้ำไว้ โดยบางตำราก็บอกว่าเป็นการควบคุมการสร้างโดยพระยาเจ้าพระยาวิชเยนนะคะ หรือคอนสแตนตินฟอลคอน บางตำราก็บอกว่าจริงๆแล้วชื่อเก่าของเขาคือป้อมวิชเยนค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ตำรานะคะ บางตำราบอกว่าฝั่งตรงข้ามคือป้อมวิชเยน แต่บางตำราก็บอกว่าอันนี้แหละคือป้อมวิชเยนค่ะ
ป้อมมานะคะ เดินมานิดเดียวก็จะเจออนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสินนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสักการะไหมโอเค เดี๋ยวเราจะไปสักการะก่อนที่จะเข้าพิพิธภัณฑ์นะคะ โอเค นี่ก็ติดแม่น้ำเลยนะคะ
ต่อมานะคะเราได้เข้ามาที่พื้นที่ภายในแล้วนะคะ ซึ่งจุดแรกที่เราจะเข้าไปดูกันก็คือตำหนักเก๋งของสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะ แต่แอบเสียดายค่ะที่ว่าเขาไม่ให้เราเข้าไปถ่ายรูปข้างในนะคะ มีเกร็ดความรู้มาฝากนิดนึงค่ะว่าสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ถือว่าเป็นกษัตริย์คู่ของรัชกาลที่สี่ค่ะ ต่อมานะคะเราได้เดินเข้ามาที่ท้องพระโรงนะคะ หรือวินิจฉัย ซึ่งสถานที่นี้นะคะเป็นสถานที่สำคัญที่พระเจ้าตากสินนะคะ ใช้ออกว่าราชการและให้ขุนนางเข้าเฝ้า รวมทั้งใช้ประกอบพระราชพิธีที่สำคัญด้วยค่ะ ข้าง ตรงบัลลังก์ด้านบนนะคะ จะเป็นที่พระเจ้าตากสินนั่ง ส่วนห้องเล็กๆห้องนี้นะคะ เราสามารถเดินเข้าไปได้แต่ไม่สามารถถ่ายรูปได้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราได้เดินมาเจอตำหนักเก๋งคู่นะคะ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนค่ะ เอ่อ เราไม่สามารถเข้าไปถ่ายรูปข้างในค่ะ ข้างในก็จะมีนิทรรศการจัดแสดงนะคะ เพื่อโชว์การฟื้นฟู ศิลปวัฒนธรรมในสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จะเจอเรือนเขียวนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะถูกสร้างขึ้นในช่วงรัชกาลที่ห้านะคะ ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ โดยมีการใช้เป็นทั้งโรงพยาบาล โรงเรียนนายเรือ รวมทั้งเป็นสโมสรของทหารเรือด้วยค่ะ ก็เรากำลังเดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ จากการสอบถามนะคะ ในนี้เรายังไม่เจอที่ประทับของพระเจ้าตากสินนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าท่านประทับไม่เป็นหลักแหล่งเพื่อป้องกันการลอบปลงพระชนม์นั่นเองค่ะ เราก็เลยเดินมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงเรือนเขียวแล้วค่ะ ข้างในเรือนเขียวนี้นะคะ ก็จะมีวิดีทัศน์นะคะ เพื่ออธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชวังเดิมนะคะ ใครสนใจสามารถไปรับฟังกันได้ค่ะ จะขอลาคลิปนี้นะคะ ด้วยภาพบรรยากาศภายในของพระราชวังเดิมค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะมีโอกาสเข้ามาดู ซึ่งแอบเสียดายที่ว่าภายในห้องจัดแสดงเราไม่สามารถเก็บภาพมาให้ชมกันได้ค่ะ ก็ลองมาชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ